ครับ อย่างรุ่นใหม่อย่างน้องเอมเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างแรกเลยค่ะ เพราะว่าเอมดูพี่วิทย์ตั้งแต่เอมสิบขวบ
โอ้
เรียกว่าน้องเอมจะบอกว่าพี่วิทย์แก่เหรอคะเนี่ย
นี่นี่นี่โอ้โห ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยพี่เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นครับ
พี่วิทย์ใจเย็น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 
เดี๋ยว อายุนะครับ อายุเท่ากัน โอ้โหอายุเท่ากันด้วย เท่าไหร่
สิบขวบสิบน้องเท่าไหร่คะตอน
ตอนนั้นสิบขวบพอดีสิบขวบ
ตอนสิบขวบ
ครับ
อ้าวดูกันแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แล้วพี่กล้าพูดว่าอายุเท่ากันด้วยเหรอครับ
ไม่หมายถึงว่าน้องเขารุ่นเขาอายุเท่ากัน
อ๋อ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้ยืนบนเวทีเดียวกับพี่ๆคนนี้ตั้งแต่ร้องเพลงธีมก็แบบขนลุกแล้วค่ะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่พี่ๆบอกคือจริงๆแล้วแฟนคลับหนูไม่ใช่แค่แฟนคลับเอ็มนะเป็นแฟนคลับคนอื่นจริงๆเขาเป็นแฟนคลับตั้งแต่รุ่นหนึ่งแล้ว
อืม
แต่ว่าฉะนั้นมันเป็นการ reunion ของแฟนคลับด้วยไม่ใช่แค่ศิลปินอย่างเดียว
สรุปชนะหรือแพ้ไม่รู้เออว่ะชนะหรือแพ้วะ
เหมือนเป็นการรวมตัวแฟนคลับด้วย
ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องยาวมาถึงสิบปีแล้ว
อ่า นะก็แฟนคลับเนี่ยเริ่มเชียร์แต่รุ่นที่ตอนนั้นผมผอมอยู่เลยนะ บางคนเนี่ยเชียร์ถึงรุ่นเอเนี่ยโหบวบบวบขึ้นมาใหญ่เลย
เยอะค่ะอย่างนั้นเยอะเลย
เออเพราะเวลานั่งรอนักล่าฝันเนี่ยก็จะเมาส์และนั่งกินกัน
ใช่
<laughs> ว่าแต่คำถามต่อไปครับ
ต่อไปเลยดีกว่า
คำถามต่อไปคำถามต่อไป
เราถามถึงความประทับใจไหมดีค่ะ
ครับ อืม
ให้เขาระลึกกันสักนิดนึงว่าความประทับใจตอนที่มีชีวิตกันอยู่ในบ้านที่มีคนจับตาดูตลอดยี่สิบสี่
สรุปชนะหรือแพ้วะไม่รู้กูไล่ทำอะไรอยู่แอบไปดูปั๊มดอม
ทุก
ชั่วโมง
ทุกวันนี้เราก็ยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ตายครับผม
อ๋อใช่ค่ะดิฉันหมายถึงว่ามีชีวิตอยู่ในรายการนะคะที่มีคนแบบว่าจับตาดู
อ๋อ